อิจฉาละสิผู้ได้บีบเนินขาวๆ นุ่มๆ เนียนๆ ที่มีสีชมพูตรงกลาง
โอ้
<laughs>
อา
แน่
หา
คำพูดที่คนจีนใช้เวลาโมโหหิว
อ๋อ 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 ว่าหิว
อ้วหิวมีอะไรกินมั่ง เออ
มีอะไรกินบออำไว้ละปู้เออขอกินนมหน่อยได้ไหม
เออ ยินดีกับพี่บีมสำหรับการเป็นสมาชิกมาครบสอง สิบสองเดือนนะคะ เฟยไม่ได้ อย่าลวนลามลุงปู้ เดี๋ยว <laughs> วันนี้ลุงกะจะมาลวนลามเอง แต่ว่าโดนเองซะงั้น
โอ้ จะกินคุณลุงไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูกเลยนะคะ จับมือหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดให้จับคุณปู้แล้วก็จับแค่มือไม่น่าจะพอสำหรับเฟยนะคะ เอ้ย
เอ้ย มืออย่าเบ้มาก
คือ
ใช่ใช่
เฟย เฟยอยาก
ยาก
อ่า อยากจับที่มันเป็น มีลักษณะนามเป็นฟองอะ
พูดออกมาเลยดีกว่า สิ่งที่คุณอยากจับน่ะมันคืออะไรกันอย่างนั้นเหรอคะ
คุณปู้จะจะควักออกมาฟาดหน้าเฟยตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่พูดจะควักออกมาแล้วก็ให้คุณบีบเดี๋ยวนี้แหละ
คือ
ก็ก็ก็ได้
โอ้โห ทั้งเรียบทั้งเนียนนะคะ ไหนดมกลิ่นหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวคุณ
กลิ่นก็คาว
เดี๋ยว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 
เอาแรกลาโป้คิดว่าเฟยสวยไหมล่ะคะ
โอ้ยแกว่าสวยมากเลยเจนน้องสาวจ๋าเออ
ขอบคุณนะคะโอ้อันนี้อันนี้นี่คือเมาเมาอะไรข้าง
เมาเมาไข่เมื่อกี้เปล่าดมไข่เยอะไปเมาไข่ได้ระหว่างเมาไข่กับเมากาวคุณเลือกเมาอะไร คุณคุณจะเลือกเมาไข่อย่างนั้นเหรอ
ขอ ขอเมาไข่คุณปู้ ควยถามความเห็นควย
คิด
ถามความเห็น
คิดว่า
คิด
คิดว่าไง
อืม
อื ม
เป็นไปได้สูงว่าจะถูก
เอ้ยงั้นเราดูกันเลยดีกว่าเราดูกันเลย
ใช่ ได้เลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> ทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะ
รู้สึกเขินค่ะ เขินที่มีสาวน่ารักน่ารักมาอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะคะ
อ่า
อยากจะ
โอ้โหโอ้ เอ
ฮะ
ออย่าอย่า อย่าแพ้ไอ้ไอ้โจโจ
ไม่เอาหอหีบอะค่ะ หอหีบมันอาจจะดูเบสิกเกินไป
อ่าขอขอบคุณคุณเคว โอเคค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันไป คุณมันไป คุณมีนมเหมือนปูเลย
A few minutes later.
มันได้อยู่ไหมเนี่ย